ทุกทุกอย่างต้องใช้ความดีแก้จึงจะได้ผลไม่มีทุกข์ใดเลยที่แก้ให้หายได้ด้วยความชั่วความเลว อ่าขั้นที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับยอมรับทุกข์ขั้นที่สองก็คือการสาวหาสาเหตุของทุกข์นะขั้นที่สามจะเริ่มเข้าสู่การแก้ทุกข์ให้ถูกวิธีแล้วนะครับอ่ะเป็นยังไงเนาะขั้นที่สามแก้ทุกข์ให้ถูกวิธี เมื่อท่านได้ดำเนินการตามแผนมาถึงสองขั้นแล้วบัดนี้ก็ถึงขั้นที่สามเป็นขั้นสำคัญและเป็นขั้นสุดท้ายที่ท่านจะบดขยี้ความทุกข์นั้นเสียเหมือนอย่างว่าท่านได้ลาดตระเวนสำรวจที่ตั้งข้าศึกเป็นที่แน่ชัดแล้วงานต่อไปก็คือการวินิจฉัยว่าท่านควรจะทำลายข้าศึกด้วยอาวุธชนิดใดปืนสั้นปืนใหญ่ปืนยาวลูกระเบิดเพื่อเผด็จศึกให้รวดเร็วและได้ผลแน่นอน ข้าพเจ้าหมายถึงว่าท่านจะต้องลงมือแก้ที่เหตุแห่งความทุกข์นั้นแต่การแก้จะต้องเลือกทำให้ถูกวิธีทุกข์ถึงจะหายถ้าแก้ผิดวิธีทุกข์มันไม่หายเช่นเล่นการพนันแก้จนกินเหล้าแก้กลุ้มหรือด่าแก้โกรธอะไรเหล่านี้ไม่มีทางที่จะทำให้ทุกข์หมดสิ้นไปเพราะเราแก้ผิดวิธีผลกลับจะปรากฏว่ายิ่งเล่นการพนันมันก็ยิ่งจนยิ่งดื่มเหล้ามันก็ยิ่งกลุ้มยิ่งด่าเขาใจเราก็ยิ่งเดือดดาลกลายเป็นเรื่องเพิ่มทุกข์ให้มันหนักเข้าไปอีก ความจริงพฤติการดังกล่าวไม่ใช่เป็นการทำลายล้างความทุกข์ให้หมดสิ้นไปเป็นเพียงการเลื่อนทุกข์โอ้ฟังดีๆนะ คือเลื่อนออกจากตรงนี้ไปไว้ตรงโน้นเท่านั้นเองตัวอย่างเช่นเราเป็นหนี้อยู่กับคนนี้แล้วไปยืมเงินคนนั้นมาใช้หนี้คนนี้ต่อไปก็ไปยืมคนโน้นมาใช้คนนี้วิธีนี้ไม่ใช่ทำให้หนี้หมดใช่หรือไม่ เพราะความจริงมันเป็นเพียงการเคลื่อนหนี้จากคนนี้ให้ไปอยู่กับคนนั้นและจากคนนั้นไปสู่คนโน้นเท่านั้นเองสิ่งที่ควรจะได้ใส่ใจไว้อีกอย่างก็คือการแก้ทุกข์ด้วยวิธีทำความชั่วเช่นการขโมยเขามาแก้จนหรือฆ่าเขาเพื่อแก้โกรธตามที่ว่านั้นเป็นการกระทำที่ผิดวิธีอย่างยิ่งเพราะความชั่วร้ายต่างๆนั้นย่อมเป็นเชื้อแห่งความทุกข์อยู่ในตัวมันแล้วแม้คนที่ไม่มีทุกข์อยู่ก่อนเลยคือคนที่มีจิตใจสบายๆอย่างเราๆนี่แหละถ้าไปทำความชั่วเข้ามันก็ทุกข์ทีนี้คนที่มีทุกข์อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วยังแถมไปทำความชั่วเข้าอีกผลก็จะกลายเป็นว่าต้องโดนทุกข์เพิ่มขึ้นเป็นสองขั้นสามขั้นการทำความชั่วแก้ความทุกข์นั้นข้าพเจ้าเคยเปรียบว่าเหมือนเราเอาขี้หมามาเช็ดขี้ไก่คือเราจะนั่งตรงนี้แต่มันเปื้อนขี้ไก่เราเกลียดขี้ไก่จึงคว้าขี้หมามาเช็ดขี้ไก่ออกขี้ไก่มันหายไปแต่แล้วขี้หมาก็มาเปื้อนแทน เปรียบดีมากเลย วิธีที่จะแก้ทุกข์โดยถูกต้องนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาแยกแยะออกไปว่าทุกชนิดไหนควรจะแก้โดยวิธีใดหมายความว่าจะต้องวางยาให้ถูกกับอาการของโรคแต่ข้าพเจ้าใคร่จะพูดรวมยอดไว้ในตอนนี้ก่อนว่า ทุกทุกอย่างต้องใช้ความดีแก้จึงจะได้ผลไม่มีทุกข์ใดเลยที่แก้ให้หายได้ด้วยความชั่วความเลวตอนต่อไปข้าพเจ้าจะได้เสนอวิธีแก้ทุกข์ในลักษณะต่างๆเพื่อเป็นทางปฏิบัติและใครจะขอเรียนไว้ด้วยว่าเมื่อท่านได้ฟังไปแล้วขอให้ทดลองปฏิบัติตามไปด้วยเพื่อเป็นการพิสูจน์ไปในตัวว่าวิธีที่ข้าพเจ้านำมาเสนอนี้จะใช้ได้ผลจริงหรือไม่เพียงใดและถ้าการแสดงตอนใดไม่ชัดแจ้งพอหรือทำดูแล้วรู้สึกว่าติดขัดไม่ได้ผลก็ถามได้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความเห็นซึ่งกันและกันนะครับก็ไม่ต้องมาถามผมนะครับนะผมอ่านตามท่านเฉยๆนะครับพวกเราก็จะถามท่านก็จุดธูปแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าท่านเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับก็เชื่อว่านะ อี พี นี้นะแม้ว่าจะสั้นนะครับแต่ก็เชื่อว่าพวกเราจะได้มองเห็นทางนะเป็นการเป็นการเริ่มปูทางหรือว่าปลูกความคิดลงไปว่าการแก้ทุกข์เนี่ยนะต้องใช้ความดีแก้จึงจะได้ผลนะครับไม่มีทุกข์ใดเลยที่จะแก้ให้หายได้ด้วยความชั่วความเลวนะครับเวลาเกิดทุกข์ปุ๊บนะอย่าเอาความชั่วไปแก้ทุกข์นะเอาความดีแก้ทุกข์ซึ่งมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อ อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้หวังว่าชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ